ช่วยเหลือแก่พี่น้องประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆอย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาประสบความสำเร็จด้วยดี จนทำให้ประชาชนมีความรักความศรัทธาเชื่อมั่น และเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของทหาร ขอให้คำมั่นสัญญาว่า จะปฏิบัติตามในการปฏิบัติหน้าที่ และพร้อมที่จะเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม จะพิทักษ์รักษาความมั่นคงของชาติ ยึดมั่นในอุดมการณ์
ยิง ปัจจุบันได้ปรับปรุงแล้วจำนวน สามสิบสอง หน่วยยิง โดยปรับปรุงระบบขับเคลื่อนและหมุนปืน รวมทั้งติดตั้งเครื่องควบคุมการยิง ระบบ Optronic Fire Control แบบ แอล วี เอส ที่เหลืออีก สามสิบแปด หน่วยยิง หน่วยได้เสนอโครงการในการปรับปรุงในปี ห้าเก้าถึงหกหนึ่ง จำนวน สิบเก้า หน่วยยิง สำหรับกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้เรือที่สอง เคลื่อนที่เร็วของกองทัพบก กำลังสนับสนุนให้กับหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพบก และหน่วยดำเนินกลยุทธ์ที่ปฏิบัติตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถ ห้าสองหนึ่ง กองทัพบก โดยผู้บัญชาการทหารบก
มากและความพร้อมต่อการปฏิบัติหน้าที่ในทุกภารกิจ ด้วยความทุ่มเทเสียสละ รวมทั้งพัฒนารูปแบบในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ ตอบสนองต่อนโยบายของกองทัพบก มีวิสัยทัศน์ควบคู่ไปกับการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาสร้างเสริมระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มีศักยภาพของประเทศชาติให้ปลอดภัยมิได้ไปต้องยึดถือระเบียบวินัยของกองทัพ และเชื่อมั่นในสายบัญชาอย่างเคร่งครัด ขอให้ดูแลกำลังพลเหล่านั้นให้ดีที่สุด และขอให้ชี้แจงทำความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ เราจำเป็นต้องรักษาสภาพสภาวะแวดล้อมให้บ้านเมืองนี้ปลอดภัยอยู่ในความสงบให้ได้มากที่สุด เพื่อให้กระบวนการต่างๆนั้นได้แก้ปัญหา ให้เกิดความยุติธรรมเป็นธรรมชอบธรรม สิ่งใดก็ตามที่ทำให้เกิดผลกระทบกับประเทศชาติสถาบัน และกองทัพนั้นเราคงยอมไม่ได้ ที่จะปล่อยให้สถานการณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้น แต่สิ่งใดก็ตามที่เป็นการกระบวนการประชาธิปไตยเป็นการกระบวนการทางกฎหมายยุติธรรมก็ให้ดำเนินการต่อไปด้วยความปลอดภัย ได้นะประชาชนทุกคนก็มีหลายพวกหลายเหล่าก็แล้วแต่แต่ขอร้องว่าอย่าทำผิดกฎหมายเราก็ เราไว้ไม่ได้ไง แต่สิ่งสำคัญประการหนึ่งที่บอกว่าเอ๊ะทำไมทางนี้ทำทางนี้ทางนี้ไม่ทำก็อีกทางนี้ถ้าทำกรณีเดียวกันมันก็ต้องแจ้งความเหมือนกัน แล้วมีใครทำหรือยังอ่ะก็ยังไม่มีใช่ไหมล่ะคดีเดียวกันเนี่ยแบบเนี้ย แต่อีกฝ่ายหนึ่งมีคดีอยู่สองสามร้อยคดีก็ว่าไปในศาลถูกไหมล่ะเพราะดำเนินการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ไม่ได้มีการดำเนินการอะไรก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการของสรส อันนี้ก็เป็นหน้าที่กรมต้องไปดูนะ